สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพบกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ <laughs> มากับบักนาวพ่วงนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกบักนาวไว้เทิงดาดฟ้าค่ะพี่น้อง เพื่อนๆจ้า มันกำลังเป็นหน่วยดกๆก็เลยพามาเบิง มาชมเอาบักนาวมาอ่างค่ะ <laughs> บ่ฮู้สิอ่างหยังอ่างบักนาวนี่แหละจ้ะ ข้างล่างนี่ก็เป็นไอ้สะระแหน่ ผักอีตู่ ผักอีตู่นี่ไอ้นกมาจิกกินใบมันค่ะพี่น้องค่ะ นกกระจอก ต้นหอมตอนนี้เขาก็ลง มื้อนี้ก็สิเอาตัวเลขเอาแนวทางมาฝากคือเก่าคือเดิมนะคะพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขก็เอาบักนาวมาอ่างซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ หลายเด้อค่ะบักนาวข่อยนี่ ดกๆ เต็มต้นเลย ใบก็บ่ค่อยงามดอกค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขไปชมตัวเลขอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปไสบ่ได้ค่ะ ติดโควิด ออกข้างนอก ออกนอกบ้านก็บ่ได้ ก็เลยได้ <coughs> มาอ่างเทิงดาดฟ้าแล้วก็ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาเลขอันเด่นล่างของ ส.เมืองชัยกับเลขวิ่งล่างที่มันเข้างวดที่แล้วที่จับหลัก 10 กับหลักหน่วยเข้า 1881 ค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ได้มาตัวเดียวโดดๆคือเก่า ก่อนสิไปชมตัวเลข ไปเบิ่งตัวเลขอะ ขอความกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะ บ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถืกแท้ๆงวดนี้ค่ะ ไปจ้า คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจ้ะพี่น้องจ้า นี่เลยค่ะ เลขวิ่งล่างแม่นๆ หลัก 10 เพิ่นให้ 5 มา เอามาจับชนกับแอด ส.เมืองชัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ 8 5 ได้ 58 ค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็จับ เพิ่นให้หลัก 1 ส.เมืองชัยให้ 8 ก็เข้า 1881 เนาะพี่น้อง งวดนี้บ่ให้พลาดค่ะพี่น้องค่ะ เอามาฝากพี่ฝากน้อง ให้ได้เห็นให้ได้ชมกันคือเก่าละค่ะ ฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะ 58 ตัวเดียวโดดๆ อันนี้งวดใหม่เด้อค่ะ งวดวันที่ 16 เดือน 5 ปี 64 ค่ะพี่น้อง 58 ตัวเดียวค่ะ ชนหลายสำนักค่ะ อันนี้เป็นของเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ 18 หลัก 10 อันเลขวิ่งล่างหลัก 10 ให้ 1 แล้วก็แอด ส.เมืองชัยให้ 8 จับชนกัน 18 ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของแอดแพนแพนค่ะ แอดแพนแพนก็ให้เน้น 51 กับ 58 ชนกันอีกค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ ก่อนเจ้ามือสิเห็น เจ้ามือสิอั้นก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ลอตเตอรี่บ่ทันได้วางแผงดอกค่ะพี่น้อง คันมันวางแผงก็เฮาก็ลุยเลยค่ะ แต่ยายวันก็สั่งแม่ค้าลอตเตอรี่แล้ว มีแม่ค้าขาประจำค่ะพี่น้องค่ะ สั่งไว้เซ็นเพิ่นไว้ ก็คือสิบ่ได้ คันถืกรางวัลที่ 1 ก็คือสิบ่ได้ฟ้องเอาคือเขาเจ้าดอกเนาะ แม่ค้าก็ เพราะว่าเฮาเซ็นนี่ เฮาเอาลอตเตอรี่มาไว้นำเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิเอาไปไว้กับแม่ค้า เดี๋ยวมันสิมีปัญหา เพิ่นมาเก็บเอาเงินนำเฮาได้อยู่ แต่ว่าอย่าเอาลอตเตอรี่ไว้นำเพิ่น อันนี้เป็นของหนุ่มขอนแก่นค่ะพี่น้องค่ะ หนุ่มขอนแก่นงวดที่แล้วก็เข้า งวดนี้ก็มี 85 58 อีกค่ะ ชนกันสามสำนักเลยเด้อค่ะ 85 นี่ ของเก่างวดที่แล้วก็เข้า 18 ชน 18 งวดนี้เข้า 58 ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ